สวัสดีครับ ก็ ซีซั่นใหม่ก็กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีที่เราจะใช้ในการทำเกียร์ให้มันออกมาเป็นเกียร์สุดเป็นเกียร์สุดท้ายที่มันโหดๆนะครับ ก็ อันนี้สำหรับ ผู้เล่นที่ เราสามารถฟาร์มของได้อย่างสม่ำเสมอแล้ว แล้วเราต้องการ ทำของที่มัน เป็นของ end game เป็นชิ้นสุดท้ายที่เราจะใช้เนี่ยดูอย่าง ธนูที่ผมใช้นะครับ เห็นไหมครับ ว่าออฟมันจะออกมาดีแล้วก็สวยทุกแถวนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำให้ดูเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ย เรามาเริ่มจากการ craft ของใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อ่า ของกอบลินเพราะว่าผมฟาร์มรองเท้าแล้วมีการ์ดเหลือเยอะมากเนี่ยสมมติว่าผมจะทำธนูเห็นไหมครับ ขั้นแรกสุดคือเราต้อง craft ออกมาก่อน นะครับ ปึ๊บอ่าทีนี้จะเห็นว่าของที่มันเพิ่ง craft ออกมา มันจะมีมันจะมี option ติดออกมาเลยเห็นไหมครับ อืม ซึ่ง option ตรงนี้เราสามารถรีใหม่ได้จากรูปปั้น แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากรอรูปปั้น แล้วเราก็ไม่อยากจะเสียไอ้เจ้าหินส้มเพื่อใช้รีเนี่ย เราก็สามารถเช็คได้ตั้งแต่ step นี้เลยว่ามันมี orb ที่เราหาอยู่ไหม ถ้าไม่มีเราก็ทุบทิ้ง เราทำใหม่เลยก็ได้ หรือสำหรับคนที่โอเคไม่รีบ เราสามารถที่จะพร้อมที่จะค่อยๆรีไปทุกวันทุกวันวันละ สามสี่รอบจากรูปปั้นนะครับอ่ะ ขั้นแรกเราก็เอามาอัปเกรดเป็น หิน M เนี่ยใช้ไลไดนะครับ อัพขึ้นเป็น M ก่อน อ่าพออัพขึ้นเป็น M ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถตีบวก เราก็มาตีบวกก่อน เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราตีบวกจะมีออฟฟ้าขึ้นมาครับ เห็นไหมครับอันนี้ออฟฟ้าแถวที่หนึ่ง ออฟฟ้าแถวที่หนึ่งเป็นโจมตีเวทหนึ่งร้อยอันนี้คือเน่าละ ถ้าเกิดว่าอาชีพคุณเป็นสายกายภาพปุ๊บคือคุณใช้ไม่ได้ละ แต่ว่าสำหรับอ่า ธนูบางอาชีพที่เป็นโจมตีไฮบริดอันนี้คือถือว่าสวยมากครับ แล้วก็ตีบวกต่อขั้นที่สาม คือออฟฟ้าเนี่ยที่มันมาจากการตีบวกเนี่ย เราจะไม่สามารถรีรีทิ้งได้อ่ะอย่างเงี้ย ถ้ามันออกมาเป็นอย่างเงี้ย ผมถือว่าธนูอันนี้ผ่านละ ผ่านแปลว่าอะไรก็คือ เราเวลาเราตีบวกจนถึงขั้นที่ห้าเนี่ยมันจะมีแถวที่สามออกมาอีก โอ้โหโหอันนี้สวยมากนะครับ คือเราสามารถเลือกที่จะ เวลาเราจะเอาไปใส่ชิปอะเราจะต้องยอมเสียออฟไปอันนึง จริงๆเราจะเลือกออฟอันไหนก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแนะนำให้เลือกออฟฟ้าที่มันไม่สวย นะครับ แต่ถ้าอย่างอันเนี้ย จะเห็นว่าเฮ้ยถ้าต่อให้เป็นสายกายภาพอะผมก็จะตัด Magic Power ออก เดี๋ยวผมไปทำให้ดู ครับ เวลาเราจะเจาะชิปนะครับ เจาะรูใส่ชิป นี่นะครับ เราต้องเอา เราต้องเลือก เนี่ยเราต้องเลือกว่าเราจะตัดออกแถวไหน อย่าไปตัดสี่แถวบนนะครับ เพราะสี่แถวบนเรารีได้ แต่ว่าไอ้เจ้าสีฟ้าเนี่ยมันคือสิ่งที่รีไม่ได้เห็นไหมครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นสาย สายกายภาพคุณไม่ต้องการเวทคุณก็เจาะเอาเวทออกก็ได้ แต่ถ้าอย่างสมมุติอันนี้คุณจะมาใช้กับธนูไฮบริดคุณก็เอาตีโจมตีเร็วออก เพราะมันเป็นสายปั๊ม skill ก็เจาะรูใส่ชิปก่อนนะครับ อ่ะ เนี่ย ทีนี้ที่เหลือเนี่ยไอ้เจ้า orb ข้างบนเนี่ย ตรงที่มันเป็นสีม่วงสีชมพูเนี่ย คุณสามารถรีจากรูปปั้นได้ แต่สีฟ้านี่มันจะ fix ละผมยังไม่จบนะครับ มันจะมีตรงนี้ครับ ไอ้เจ้าตัวสาบครับ ตัว Helsa Infusion ตัวนี้อ่าตรงอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะงงนะครับ ว่าเอ๊ะมันคืออะไรทำไมมันมีสองอัน มันมีอันบนกับอันล่าง แล้วแต่ละอันกดออกมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเรากลับไปที่ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ อ่ะ คุณมาดูนะครับ คุณจะเห็นว่าไอ้เจ้า orb พวกนี้มันมีเลเวลอยู่เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็บางอันก็จะเป็นเลเวลสี่ กดให้ดูเห็นไหมครับ เลเวลสี่ อ่า อ่ะ อันที่ผมมี crit damage ร้อยยี่สิบเนี่ย มันเป็นเลเวลที่ที่มันโดนสาปไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันมันจะรีออกไม่ได้ จริงๆเลเวลมันจะเกินสี่นะครับ แต่ว่า orb ที่มันออกมาตามธรรมชาติเนี่ย มันจะเป็นเลเวลสี่สูงสุดนะครับ ก็คือมันจะสุ่มออกมาเป็นเลเวลหนึ่งถึงสี่เนี่ยอย่างอันนี้มันออกมาเป็นหนึ่งถึงสามเนี่ย ก็ไม่โอเคเท่าไหร่ ไอ้เจ้าตัว เจ้าตัวสาป Helsa Infusion เนี่ยนะครับ มันจะมีผล มันจะมีผลที่เป็นไปได้ทั้งหมด สาม แบบนะครับ นี่บอกอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ คืออันนี้นะครับ modifier enhancement superior modifier enhancement แล้วก็ fate bound enhancement fate bound enhancement หมายถึงมันจะเปลี่ยน skill ข้างบนนี้สุ่ม fate bound แถวสองหรือแถวสามให้ออกมาเป็น skill สามนะครับ คือปกติ skill เนี่ยไอ fate bound เนี่ยเราต้องมีสองหรือสามอันมันถึงจะทำงานใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราสาบมันเนี่ย มันมีอันเดียวมันก็จะทำงานได้เลยครับ อย่างอันที่ผมมีเดี๋ยวนะอ่าอะไรเงี้ยอ่ะอย่างอันนี้เห็นไหมครับ Twin Nova ของผมมันสาบมันก็จะทำงานได้เลยนะครับ ทีนี้นอกจากมันจะสาบ Fate Bound ของเราอันนึงแล้ว มันจะมันจะสุ่มเพิ่ม orb ให้เราอีกแถวหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ของผมคือสาบแล้วเนี่ย orb ที่มันสุ่มเพิ่มมามันจะเป็นสีชมพูเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยก็คือผมได้ INT บวกสิบสองนะครับ แต่ว่าผลอีกสองอันคือนี้นะครับ modify enhancement กับ superior modify enhancement คืออะไร มันคือมันจะบวกบวกเลเวลของ option ของเราเนี่ยขึ้นไปอีกหนึ่งเลเวลก็คือถ้าสมมุติว่าอย่างอันเนี้ยตอนเนี้ยมันคือ extra physical damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ถ้าผม modify แล้วมันสุ่มตกอันเนี้ย มันก็จะบวกไปอีกเลเวลหนึ่งกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วมันก็จะเพิ่ม orb สีชมพูเนี่ย ให้ผมอีกแถวหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้ไอ้เจ้า Superior เนี่ย มันก็เหมือน modifier นั่นแหละ แต่ว่ามันจะบวกหนึ่งสองครั้งครับ ก็คืออาจจะบวกอันนี้ แล้วก็บวกอันนี้ก็ได้เนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วมันก็จะเพิ่ม op อีกแถวหนึ่งด้วย ทีนี้แล้วไอ้ข้างล่างล่ะมันต่างกันยังไงนะครับ จริงๆแล้วข้างล่างกับข้างบนเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลย ความแตกต่างเดียวก็คือ คุณจะใช้อันล่างเมื่อคุณมี option level สี่อยู่แล้วนะครับ เวลาคุณเลือกอันล่างแล้วมันออกมาเป็นอ่าออกมาเป็น modifier enhancement หรือ superior เนี่ย มันมีโอกาสบวกไปเป็น level ห้า แล้วก็บวกซ้ำอีกทีไปเป็น level หก ได้ครับ นี่คือความแตกต่างอย่างเดียวของอ่าแถวไอไอเจ้า infusion แบบ basic กับแบบ advanced นะครับ ก็คืออันบนกับอันล่าง เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้อยากได้ option ให้มันเกิน level สี่ หรือคุณมี option ที่เป็น level สาม level สอง อยู่แล้วคุณแค่อยากจะให้มันเออสาบให้มัน option มันดีขึ้น คุณก็เลือกใช้อันบนก็พอครับ ไม่ต้องไปใช้อันล่าง เราจะใช้อันล่างก็ต่อเมื่อเราอยากลุ้นให้มันเป็นเลเวลห้าหรือเลเวลหกนะครับเนี่ยอย่างอย่างเนี้ยอย่างของผมอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ Crit Damage กับ Skill Damage เนี่ยอันเนี้ยมันมาจาก Superior นะครับ ก็คือมันบวกทะลุทะลุเลเวลขึ้นไปนะครับ ส่วนไอ้เจ้า Blowout Range เพิ่มระยะรัศมี skill นี่คือเป็นเป็นเอฟเฟกที่มันเพิ่มเป็นแถวเป็นแถวที่ ห้า เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ step ในการทำเกียร์สรุปอีกทีนะครับ ก็คือ หนึ่ง เรา craft ก่อนครับ เรา craft แล้วเราดูว่า option สี่แถวที่เราได้มาเนี่ย เราโอเคไหม เพราะว่าการ craft แล้วทุบทิ้งเนี่ย เราไม่ต้องเราเราเราทำได้ไม่จำกัดในแต่ละวัน ใช่ไหมครับ เราสามารถไปฟาร์มการ์ดแล้วเราก็ craft ขึ้นมา แต่ว่า ถ้าคุณรอรูปปั้น คุณหาคุณต้องหาหินส้มมาสุ่มมันมีทรัพยากรที่จำกัด แต่ถ้าคุณขยันเล่นคุณคุณไปฟาร์มการ์ดแล้วคุณก็มา craft ลง op ไม่สวยคุณก็ทุบทิ้ง คุณก็จะทำได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า โอเค คุณไม่ใจร้อน คุณคุณไม่รีบ คุณคุณก็โฟกัสมาที่เนี่ย การตีบวกครับ ดูดูให้ออฟฟ้าอย่างน้อยสองในสามแถวอะมันเป็น op ที่โอเค มันเป็น op ที่รับได้ คุณจะเห็นว่าของผมเนี่ยเห็นไหมครับ ออฟฟ้าผมจะโอเคทุกอันเลย อ่า เนี่ย ประมาณนี้ครับ อืม แล้วพอคุณพอคุณได้ออฟฟ้า ตีบวกเช็คออฟฟ้าว่ามันโอเค แล้วคุณก็เอามาเจาะรูใส่ชิปเจาะรู แล้วคุณก็ปิดด้วย Helstar Infusion ครับ ก็อาจจะงงๆนิดนึง ก็ลองไปทำดูนะครับ แล้วกลับมาฟังซ้ำอีกรอบก็น่าจะหวังว่าจะช่วยได้และมีประโยชน์ครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ขอบคุณครับ